โรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อย สังกัดสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง ได้เข้าร่วมโครงการห้องเรียนสีเขียว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อต้องการยกระดับจากห้องเรียนสีเขียวให้เป็นโรงเรียนเบอร์ ห้า และเพื่อปลูกฝังทัศนคติการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ รู้คุณค่า และรักษาสิ่งแวดล้อมให้แก่เยาวชน โดยผ่านกระบวนการเรียนการสอนภายในห้องเรียนและกิจกรรมนอกห้องเรียน ดังนั้น โรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อย จึงตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว และได้ดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนเบอร์ ห้า โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการโรงเรียน นายสิทธิพงษ์บุญเมือง และนางสาวจารุวรรณทองขุนดำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งได้มอบหมายให้คณะครูเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนเบอร์ ห้า มีการดำเนินงานดังนี้ การกำหนดนโยบายและคณะทำงาน โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า ลดการใช้ทรัพยากรที่สิ้นเปลือง และสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม แก่ผู้เรียนและบุคลากร โดยมีคำสั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการการบริหารจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อม ที่ประกอบด้วย ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนแกนนำ เพื่อวางแผน กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน แกนนำนักเรียนด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้แต่งตั้งแกนนำนักเรียนด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นทางการ โดยมีหน้าที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์ และจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน เช่น การปิดไฟ ปิดพัดลมเมื่อเลิกใช้งาน การรณรงค์ใช้น้ำอย่างประหยัด และการจัดกิจกรรมแยกขยะเพื่อรีไซเคิล การบริหารจัดการพลังงานภายในโรงเรียน โรงเรียนมีอาคารที่ออกแบบ เอื้อตามหลักการประหยัดพลังงาน คำนึงถึงประโยชน์จากลม แสงธรรมชาติ การป้องกันรังสีความร้อน มีการบันทึกหน่วยการใช้ไฟฟ้าและค่าไฟฟ้าแต่ละเดือน อย่างต่อเนื่อง สาม ปีขึ้นไป มีการติดป้ายเพื่อแสดงสัญลักษณ์ในแผงจ่ายไฟฟ้า เพื่อบอกตำแหน่งควบคุม และการดูแลระบบไฟฟ้าประจำอาคารภายในโรงเรียน โรงเรียนมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ โดยเลือกเครื่องปรับอากาศที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า และหมั่นดูแลรักษาเครื่องปรับอากาศอยู่เสมอ มีแสงสว่างที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน มีการจัดการเครื่องทำน้ำเย็น โดยปรับปรุงระบบไฟฟ้าทั้งระบบ เพื่อป้องกันไฟดูดผู้เรียน มีการติดตั้งสายไฟฟ้าที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน มอก และต่อสายดิน โดยใช้ทองแดงฝังลงไปใต้ดินในแต่ละอาคาร การลดใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลด้านพลังงานไฟฟ้าของโรงเรียน สอบถามข้อมูลในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเปรียบเทียบหน่วยการใช้พลังงานไฟฟ้า เพื่อสร้างความตระหนัก และปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์พลังงานให้กับบุคลากร และนักเรียนในโรงเรียน การบริหารจัดการน้ำ โรงเรียนมีการเก็บบันทึกหน่วยการใช้น้ำและค่าประปาอย่างต่อเนื่อง มีการเลือกสุขภัณฑ์และก๊อกน้ำที่ประหยัดตามมาตรฐานฉลากเขียว และมีมอกรับรอง เช่น โถสุขภัณฑ์รุ่นที่ใช้น้ำไม่เกิน สามถึงหก ลิตรต่อครั้ง ก๊อกน้ำแบบก้านโยกหรือก้านปัดที่สามารถเปิดปิดน้ำได้ทันที โดยไม่ต้องออกแรงมากในส่วนของน้ำทิ้งจากโรงอาหาร ภายในโรงเรียนได้ติดตั้งถังดักไขมัน เพื่อช่วยในการดักจับไขมันจากท่อน้ำทิ้งบริเวณโรงอาหาร มีการติดตั้งตะแกรง ดักขยะและเศษผงก่อนเข้าบ่อดักไขมัน มีการดูแลดังนี้ ตักขยะที่ดักไว้หน้าตะแกรงออกอย่างสม่ำเสมอทุกๆสัปดาห์ ตักไขมันออกจากบ่อดักไขมัน แล้วนำไปแปรรูปเป็นปุ๋ยต่อล้างถังดักไขมันทุกๆหกเดือน และมีการบำบัดน้ำเสียด้วยการใส่น้ำหมักชีวภาพเพื่อปรับสภาพน้ำ การบริหารจัดการขยะ โรงเรียนมีมาตรฐานการคัดเลือกสินค้าหรืออาหาร ตามนโยบายด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม พร้อมประชาสัมพันธ์เผยแพร่มาตรการการคัดเลือกสินค้าหรืออาหาร นักเรียนและบุคลากร ร่วมกันดำเนินการคัดแยกขยะตามหลัก สาม อาร์ ได้แก่ Reuse Reduce Recycle และมีโครงการจัดการเศษอาหารเพื่อทำปุ๋ยหมักชีวภาพ มีการจัดเก็บขยะอย่างเป็นระบบ โดยใช้ตารางบันทึกข้อมูลขยะแต่ละประเภทในโรงเรียน การบริหารจัดการคุณภาพอากาศ โรงเรียนมีขั้นตอนการบริหารจัดการคุณภาพอากาศดังนี้ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อฟอกอากาศ และเพิ่มความร่มรื่นในโรงเรียน มีมาตรการและข้อปฏิบัติในการป้องกันหรือการจัดการกลิ่นจากแหล่งกำเนิดกลิ่นหรือควัน โดยไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีการจัดระเบียบการจราจร แก่บุคลากรในโรงเรียน นักเรียน และผู้ปกครอง เพื่อลดมลพิษและหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด โดยแต่งตั้งคำสั่งครูเวรประจำวันประจำจุดต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่นโยบายการบริหารจัดการคุณภาพอากาศในโรงเรียนกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง การเปรียบเทียบการใช้พลังงานอื่นๆของโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลเปรียบเทียบการใช้พลังงานอื่นๆ ทั้งก๊าซหุงต้ม น้ำมันเชื้อเพลิง ระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าการใช้พลังงานลดลงอย่างชัดเจน การจัดการและจัดกิจกรรมให้ความรู้การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน บุคคลทั่วไป ชุมชนภายนอก เรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไฟฟ้า อาหาร น้ำ ขยะ อากาศ รวมถึงสิ่งแวดล้อม อีกทั้งเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่กฟผ.จัดขึ้น เช่น การประกวด EGAT Young Influencer ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อ การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา การลดใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านนักเรียน ครูผู้สอนได้นำความรู้เรื่องความสำคัญของพลังงานไฟฟ้า และวิธีการประหยัดพลังงานอย่างถูกวิธี มาบูรณาการในบทเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความตระหนักถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่า และนักเรียนนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนรู้ กลับไปเผยแพร่และปฏิบัติจริงในครอบครัว ส่งผลให้นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวมีความตระหนักถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่า ทำให้ค่าไฟฟ้าที่บ้านนักเรียนลดลงมาอย่างต่อเนื่อง คลิปวิดีโอการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนเบอร์ห้า โรงเรียนได้จัดทำคลิปวิดีโอการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนเบอร์ห้า และประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ช่องทางต่างๆของโรงเรียนจำนวน สี่ ช่องทาง คือ YouTube เว็บไซต์ TikTok และเพจ Facebook โรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อย โดยใส่แฮชแท็กดังนี้ และได้รับการตอบรับจากคณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียนเป็นอย่างดี ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมโรงเรียนเบอร์ห้า การใช้เว็บไซต์ จี แอล เอส ดอท อี แกท ดอท ซี โอ ดอท จี เอช โรงเรียนได้ดำเนินการให้นักเรียน ครูและบุคลากรสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ โดยมีจำนวนผู้สมัครสมาชิกจำนวน สี่ร้อยสามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ และมีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อการจัดการเรียนรู้จากเว็บไซต์ของโครงการห้องเรียนสีเขียว รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทางเว็บไซต์และเพจ Facebook โรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อย และเพจ Facebook โรงเรียนเบอร์ห้า โรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อย การบริหารจัดการอื่นๆ โรงเรียนได้มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมด้านพลังงานมาใช้ ได้แก่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ และใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งสามารถช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี โรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อย มุ่งหวังเป็นแบบอย่างในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน